สวัสดีครับ ผมช่างเทคนิคประจำศูนย์มิตซูเตชะอัมพร วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องของการ สลับยางถ่วงล้อ การสลับยางถ่วงล้อเนี่ยมีความสำคัญยังไง หนึ่งเลยยางคู่หน้าเนี่ย จะมีการสึกหรอเยอะกว่ายางคู่หลัง เพราะยางคู่หน้าเนี่ย จะเป็นล้อที่ใช้บังคับเลี้ยว บังคับยูเทิร์นและถึงแม้กระทั่งการเบรก เราจะสามารถดูได้ยังไงว่ายางสึกหรอเยอะกว่ากัน โดยการที่เราจะทำการ วัดดอกยางทุกครั้งทั้งคู่หน้าและคู่หลัง ว่ามีการสึกหรอเยอะหรือเปล่า การสึกหรอที่ไม่เท่ากันเนี่ย จะทำให้ประสิทธิภาพในการ ใช้งานของตัวรถเนี่ย ลดน้อยลง เราถึงต้องทำการสลับยางถ่วงล้อทุก 20,000 กิโลเมตรครับผม การสลับยางถ่วงล้อนะครับ มีข้อดีอีกอย่างก็คือ เราสามารถตรวจสอบรอยฉีกขาด รอยตะปู และก็ความสึกหรอของยางที่มัน เกิดการใช้งานไปแล้วครับผม การสลับยางทุกครั้งเราต้องมีการถ่วงล้อ เพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักของล้อและยางให้เท่ากัน และลดอาการสั่นของล้อครับผม และนี่คือข้อดีของการสลับยางถ่วงล้อที่ผมได้นำเสนอลูกค้าในวันนี้ครับผม หากลูกค้านำรถเข้ามาเช็คระยะ ทุกๆ 20,000 กิโลเมตร เราจะทำการสลับยางถ่วงล้อเลยครับผม เราดูแลคุณแค่ขับ